สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตนะคะ ครูจะมาสาธิต การ อัพงานขึ้น Google Drive แล้วก็แชร์ลิงก์มาส่งใน Classroom ของเรานะคะ เราเข้าไปดูงานใน Classroom ก่อนนะคะ คลิกเข้าไปใน Classroom เรา จากนั้นก็ ไปที่เมนูงานของชั้นเรียนนะคะ งานของชั้นเรียนตรงนี้นะ จากนั้นนะคะ เราก็ทำการเลื่อน เลื่อนดูงานที่เราจะส่งนะคะ งานชิ้นนี้ครูจะสาธิตการส่งคาราโอเกะนะคะ ก็คลิกเข้าไป คลิกดูที่ข้อเจ็ดนะคะทำคาราโอเกะ แล้วก็คลิกดู ที่เมนูคำว่าวิธีการนะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้ ขั้นตอนนี้นะคะ ครูจะมีวิดีโอสาธิต มีอะไรบ้าง เอามาดูกัน วิดีโอสาธิตมีคำสั่งข้างบนนะคะ ให้นักเรียนทำคาราโอเกะหนึ่งเพลงนะคะ ด้วยวิดีโอ ด้วยโปรแกรม Corel Video จะเดี่ยวหรือคู่ก็ได้นะคะ ก็คือปฏิบัตินะคะ ศึกษาวิดีโอบน YouTube ที่ครูทำไว้ให้ มีขั้นตอนที่หนึ่งถึงสี่นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือหัวม้วนคลิกไปก็จะมีสาธิต ขั้นตอนที่สองก็จะเป็นการใส่ background แล้วก็ทำตัวหนังสือคาราโอเกะนะคะ จากนั้นขั้นตอนที่สามและสี่ก็คือทำท้ายม้วนแล้วก็การแชร์เป็น เอ็ม พี สี่ นะคะ นักเรียนเพื่อเอาไปใช้งานนะคะ หรือว่าส่งครูด้วยนะคะ ก็จะอยู่ในคลิปด้านล่างมีลิงก์ให้นะคะ วิธีการก็คือเราที่เราทำกันนะคะ สร้างโฟลเดอร์บันทึกข้อมูลที่ทำนะคะ ควรตั้งชื่อโฟลเดอร์และไฟล์เป็นภาษาอังกฤษเพื่อไม่ให้ เพื่อให้โปรแกรม หาได้ง่ายนะคะ จากนั้นปฏิบัติตามคาราโอเกะในขั้นตอนที่หนึ่งถึงสี่ บันทึกไฟล์ไว้แก้ไขนะคะ หัวม้วนให้ทำให้ครบตามที่สาธิตกลางม้วนสานคาราโอเกะแล้วก็ครบตามที่สาธิตนะคะ ท้ายม้วนส่วนเครดิตก็ให้ครบตามที่สาธิตนะคะ แชร์เป็น เอ็ม พี สี่ ทีนี้เรามาดูวิธีการส่งนะคะ ครูให้แคปภาพวิดีโอคาราโอเกะตรงหน้าเครดิตนักร้องนะคะ อัพข้อมูลทั้งโฟลเดอร์ไปที่ไดรฟ์นักเรียน แนบลิงก์ที่แชร์โฟลเดอร์งานที่อัพขึ้นไดรฟ์เรา ทีนี้ เราทำการแคปภาพวิดีโอคาราโอเกะตรงหน้าเครดิตนักร้องหรือ อัพข้อมูลก่อนก็ได้นะคะ เราอัพข้อมูลก่อนนี้ เราก็ต้องไปหาโฟลเดอร์นะคะ ตัวอย่างอันนี้ก็คือเราดูว่า ตัวอย่าง นี่นะคะ ตัวอย่างที่ครูเคยทำมาก็คือจะมี ที่เป็นวิดีโอคาราโอเกะ ที่ทำด้วย Corel Video นะคะ จะมีนามสกุลเป็น วี เอส พี ส่วนที่เป็น เอ็ม พี สี่ เสร็จนะคะ ก็จะมีอีกอันหนึ่งโอเค เป็น background Picture แล้วก็ song แบบนี้นะคะ เรา ครูจะ เพิ่มลิงก์ให้นะคะ เพิ่มลิงก์แล้วก็อัดวิดีโอให้ สาธิตให้ดูวิธีการส่ง เพราะว่ามีบางคนแบบ <laughs> จำไม่ได้ตั้งแต่แรกนะคะ แนบลิงก์ที่แชร์เนี่ยครูจะสาธิตตรงนี้นะคะ อัพข้อมูลทั้งโฟลเดอร์ไปที่ไดรฟ์ของนักเรียน และแนบลิงก์ที่แชร์ โฟลเดอร์งานที่อัพขึ้นไดรฟ์ส่งนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลย เราย่อหน้าจอนี้ลงก่อนนะคะ จากนั้นไปดูโฟลเดอร์ที่เราทำอยู่ในไดรฟ์ D ไดรฟ์ D นะคะ ซึ่งชื่อโฟลเดอร์ของเรา จะอยู่ในไดรฟ์ D อ่า แล้วมาต่อกันนะคะ งานเราครูให้เซฟไว้ในไดรฟ์ D นะคะ นักเรียนก็เปิดในไดรฟ์ D แล้วก็หาโฟลเดอร์เรา โฟลเดอร์เราครูให้เซฟเป็นหนึ่งหกหกนะคะ แล้วก็ตามด้วยห้องชื่อนักเรียนแล้วก็เลขที่ เข้าไปดูนะคะ ก็จะมี โฟลเดอร์ที่เป็น background ก็คือ บี จี นะคะ มีภาพ background อยู่ข้างในนะ จากนั้นก็จะเป็น Picture ใส่รูปภาพเรารูปนักร้องนะคะ แล้วก็ song ก็จะเป็นเสียงเพลงที่เป็น เอ็ม พี สาม หรือคาราโอเกะ แล้วก็เนื้อเพลงอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็ไฟล์ที่ทำด้วย Corel Video Studio นะคะนักเรียน จากนั้นก็เป็นไฟล์ เอ็ม พี สี่ ที่เราแชร์ไว้แล้วนะคะ อันนี้ครบละ เราก็ดูโฟลเดอร์เรา โฟลเดอร์เราที่อยู่ในไดรฟ์ D นะคะ ไดรฟ์ D เปิดเนี่ย โฟลเดอร์เราอยู่ตรงนี้นะคะ เรา ก็ เปิดไว้คู่กันกับ เปิดไว้คู่กันกับไดรฟ์ที่เราจะส่งเลยนะคะ เราไปที่ไดรฟ์แล้วก่อน ถ้าใครอยู่เมนู Classroom เนี่ย นักเรียนคลิกตรง จุดเก้าจุดเนี่ย แล้วก็ไปคลิกที่ไดรฟ์นะคะ พอคลิกปุ๊บ ก็จะเปิดไดรฟ์เราขึ้นมานะคะเนี่ย เปิดไดรฟ์เราขึ้นมา นักเรียนเห็นคำว่าชื่อตรงนี้เนาะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น name อะนะคะ เราก็ ย่อหน้าจอลงนะคะ ย่อหน้าจอลงให้เล็กลงให้ให้เห็นทั้งสอง หน้าต่างนะคะ คือหน้าต่างที่เป็นโฟลเดอร์เรา แล้วก็หน้าต่างที่เป็นไดรฟ์เรานะคะ แบบนี้ เราก็คลิกที่ โฟลเดอร์เราแบบนี้เลยนะคะ คลิกค้างนะคะ แล้วก็เอามาชี้ตรงคำว่าชื่อเนี่ยค่ะ ต้องเอามาชี้ตรงคำว่าชื่อนะคะ มันจะได้ไม่ไปแทรกในโฟลเดอร์อื่น ก็คลิกแล้วก็ปล่อยเมาส์ค่ะ พอปล่อยเมาส์เสร็จแล้วเราขยายดูนะคะ หน้าจอ ตรงนี้มันก็จะ ระบบก็จะบอกเราว่ากำลังอัปโหลดนะคะหนึ่งรายการที่เป็นทั้งโฟลเดอร์เลย นะคะอัปโหลดทั้งรายการที่เป็นทั้งโฟลเดอร์เลย ถ้าใครทำแบบนี้นะคะ แล้วเอาขึ้นมาไม่ได้ ลากยังไงก็ไม่มานักเรียนลองลากหลายๆรอบนะคะ หรือ คลิกที่เมนูนี้นะคะ ได้ของฉันเนี่ย แล้วก็อัปโหลดโฟลเดอร์ พออัปโหลดโฟลเดอร์ปุ๊บ เราก็หาโฟลเดอร์ในไดรฟ์ D ก็ได้นะคะ ไดรฟ์ D นี่นะคะ โฟลเดอร์เรา แล้วก็อัปโหลด มันก็จะมาทั้งโฟลเดอร์เลยนะคะ เหมือนกันค่ะ มีสองวิธีเนาะ ทีเนี้ย รายการที่เราอัปโหลดกำลังมาละอ่ะ เสร็จสิ้นแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วนักเรียนคลิกที่โฟลเดอร์เนี่ย มันก็จะ เด้งไปที่โฟลเดอร์ที่เราทำการอัปโหลดเสร็จสมบูรณ์ ถ้าไม่เสร็จก็จะบอกว่าไม่เสร็จกี่รายการอะไรเงี้ยนะคะ จากนั้นนะคะนักเรียนเราก็จะทำการ แชร์ลิงก์นี้ อันนี้ยังไม่แชร์นะคะ เป็นรูปโฟลเดอร์เฉยๆนะคะนะ เราเลื่อนมาหาตรง จุดเก้าจุดตรงนี้นะคะ ไอ้จุดสามจุดตรงข้างข้างหลัง โฟลเดอร์เราคลิกลงไปนะคะ แล้วก็คลิกเมนูแชร์ เลือกคำว่าแชร์ค่ะ จะเมนูกล่องกล่องโต้ตอบออกมา ให้เราตั้งค่าแชร์โฟลเดอร์นี้นะคะ เรามาดูตรงการเข้าถึงทั่วไปจำกัดนี่นะคะ คลิกเมนูตรงนี้ให้เลือกทุกคนที่มีลิงก์ นะคะ เลือกถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะมีขึ้นต้นคำว่า everyone นะคะ ทุกคนที่มีลิงก์เราก็เลือกไป แล้วก็ตรงนี้ตั้งค่าให้เป็นแค่ว่าผู้มีสิทธิ์อ่านนะคะ นักเรียนไม่ต้องไปตั้งค่าเป็น editor ให้ตั้งเป็นผู้มีสิทธิ์อ่าน นะคะ จากนั้นก็คัดลอกลิงก์ได้เลย แล้วก็คลิกปุ่มเสร็จสิ้นนะคะ ตอนนี้โฟลเดอร์เราก็จะมีรูปแชร์ขึ้นมานะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปดูข้างใน นะคะ มันก็จะมีรูปแชร์ขึ้นทั้งหมดเลยนะคะ มีงานอย่างที่ เราจะส่งครูก็คือมีเป็นไฟล์ดิบ วี เอส พี นะคะ ที่เป็นไฟล์วิดีโอดิบนะคะ แล้วก็เป็นไฟล์ เอ็ม พี สี่ ที่แชร์เรียบร้อยแล้ว อ่ะ ทีนี้การส่งเราตะกี้เรา copy link แล้วใช่ไหมคะ เราก็ไปที่ คลาสรูมเรา มาข้อที่เราต้องการจะส่งข้อเจ็ดเนี่ย คลิกคำว่าเพิ่มหรือสร้าง แล้วก็คลิกตรงคำว่าลิงก์นะคะ เรากดคลิกขวาแล้วก็วาง หรือว่ากด Ctrl V ก็ได้นะคะ คลิกขวาวางแล้วก็เพิ่มลิงก์ ลิงก์ที่เราแชร์เมื่อกี้ก็จะมาขึ้นตรงนี้นะคะ จากนั้นเรา เราสามารถ แนบ วิดีโอนะคะหานักเรียนมากลับมาที่ไดรฟ์เรา ดับเบิลคลิกตรงนี้สิคะ ถ้าเราสามารถเล่นในไดรฟ์ได้นะ ครูก็สามารถดูได้นะ ตรง เอ็ม พี สี่ นะคะ นักเรียนก็เล่นเล่นเลื่อนไปตรงเมนูที่ ขึ้นชื่อนักร้องนะคะ ชื่อนักร้อง อ่า คำสั่งครูให้แคปตรงไหน แคปภาพวิดีโอคาราโอเกะตรงหน้าเครดิตนักร้อง อ่า ตรงนี้ก็ได้หรือด้านหลังนะคะ ด้านหลังเครดิตนักร้องนะ เสียงดังมากเลย เครดิตนะคะ เครดิตนักร้อง เครดิตนักร้องก็คือจะมีชื่อนักร้องนะคะ อ่า โอเค เอาตรงนี้ก็ได้ มีรูปนักร้องแบบนี้นะคะ แล้วนักเรียนก็แคปหน้าจอ กด แคปหน้าจอนะคะ Windows แล้วก็ Print Screen มันจะเข้าไปอยู่ที่ เมนู Print Screen นะคะ นี่ Screenshot นะคะ ตรง Picture แล้วก็ Screenshot ไปคลิก Picture เนี่ยนะคะ แล้วก็เลือก Screenshot รูปที่เราแคปเมื่อกี้นะคะ มันก็จะมาเรียงเป็นอันที่อันสุดท้าย เรียนก็ คลิกนี่เลยค่ะ คลิกข้อที่จะส่งเนี่ยนะ แล้วก็เพิ่มหรือสร้าง แนบไฟล์ค่ะ คราวนี้แนบไฟล์ เลือกจะอัปโหลดนะคะ เรียกดู ไปดูที่เมนู Quick Access นะคะ Picture ถ้าใครหาตรงนี้ไม่เจอก็ไปอยู่ใน ได C Picture นะคะ My Document เนี่ย Picture แล้วก็ไปดูตรง Screenshot นะคะ เลื่อนดู ล่าสุดนะคะ วันนี้นี่นี่นี่นะคะ คลิก Open ขึ้นมาแล้วนะคะ Screenshot ทีนี้ความคิดเห็นส่วนตัวถ้านักเรียนคู่กับใครนะคะ เช่นหนูชื่อพิมรดาเลขที่ สี่สิบเอ็ด หนูคู่กับเลขที่ ยี่สิบแปด หนูก็เขียนชื่อว่า พิมละ ละ ดา นนทภา เลขที่ สี่สิบเอ็ด บอกว่า คู่กับ น่ะ คู่กับ กับใคร ดลยา เลขที่ ยี่สิบเก้า สมมตินะคะ นี่นะ พิมพ์ว่านักเรียนคู่กับใคร ตรงช่องนี้นะคะ พิมพ์ลดานนทปาเลขที่สิบเอ็ดคู่กับดลยาสอนทจารย์เลขที่ ยี่สิบเก้า แบบนี้นะคะ แล้วก็คนที่คู่ก็ไปกดส่งพิมพ์ตรงความคิดเห็นส่วนตัวว่าตัวระยาสอนทจันทร์คู่กับพิมรดานนทภาเลขที่ สี่สิบเอ็ด ค่ะ แบบนี้นะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ เสร็จสิ้น พอพิมพ์อย่างนี้เสร็จแล้วนักเรียนเช็คดูนะคะ อันนี้ลิงก์ อันนี้ screenshot เป็นภาพนะคะ หน้าชื่อเพลงชื่อนักร้องนะคะ แล้วแล้วก็เขียนคอมเมนต์มาว่าคู่กับใคร ถ้าคนเดียวไม่ต้องพิมพ์นะคะ ถ้าคนเดียวก็อาจจะพิมพ์ว่าคนเดียวค่ะนะคะจากนั้นก็คลิกส่งได้เลยค่ะ พอคลิกส่งปุ๊บ โอเค ก็บอกว่าจะแนบสองไฟล์นี้ใช่ไหม ก็บอกใช่ คลิกส่งเลย ก็ จะเสร็จสิ้นนะคะ เราจะส่งเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ถ้าเราส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนมาดูในคลาสรูมแล้วสิ งานของชั้นเรียน มาดูข้อเจ็ดเรา นะคะ มันเป็นสีอะไรแล้วตอนนี้นะคะ จะเป็นสีเทาแล้วแสดงว่าเราส่งแล้วนะคะ ลองคลิกเข้าไปดู ดูวิธีการ ถ้าเราจะแก้ไข เช่นจะแนบไฟล์เพิ่มนะคะ หนูต้องคลิกยกเลิกการส่งแล้วก็ส่งใหม่นะคะ แนบเข้าไปใหม่แก้ไขอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็เสร็จสิ้นกระบวนการส่งนะคะ อัพไฟล์ขึ้นไดรฟ์แล้วก็ส่งในคลาสรูมนะคะ เนี่ยครูก็จะ มาดูนะคะ ของครู ครูจะมาดูเลยว่า หกทับหนึ่งเนี่ยนะ เรามาดูนะคะ หกทับหนึ่ง มีใครส่งแล้วบ้าง อันนี้ของครูนะคะ ครู งานของชั้นเรียน ข้อเจ็ด มาดูข้อเจ็ดซิ นี่นะคะ มีคนส่งแล้ว ดูนะคะ ดูวิธีการ ครูเข้ามา ครูเข้ามาเช็คนะคะ งานของนักเรียน มีคนที่ส่งคือใครเนี่ย ในเด็กหญิงพิมรดานะ คลิกเข้าไปดู เด็กหญิงพิมรดา ครูก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะคะ มีโฟลเดอร์ แล้วก็มีภาพ screenshot นะคะ ไหนดูซิ ดูประวัติ อืม ไม่ไม่ไม่มีพิมพ์บอกว่าคู่กับใครเมื่อกี้เดี๋ยวไปดูใหม่ อ๋อ นักเรียนตรงนี้ครูยังไม่ได้คลิกความคิดเห็นส่วนตัว คลิกเข้าไปเลยนะคะ คลิกเข้าไปเลย เมื่อกี้ลืมกดส่งนะคะ อ่า พอกดส่งนักเรียนอย่ากดอย่าลืมกดส่งตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็นักเรียนครูเข้าไปดูในของครู ครูกด refresh ใหม่ เดี๋ยวสิ ความคิดเห็นส่วนตัวของพิมรดาขึ้นมาหรือยัง นี่มาแล้วนะคะเนี่ยก็บอกว่า Phimlada คู่กับไข่นะคะใครยังไม่ได้มีความคิดเห็นส่วนตัวส่งมาก็ พิมพ์มาอย่างนี้นะคะ วันนี้ก็ขอจบการสาธิตการส่งงานโดยการแนบลิงก์นะคะ แนบลิงก์ที่อยู่บนไดรฟ์นะคะ แนบลิงก์ Canva ก็เช่นเดียวกันนะคะเราก็แชร์ลิงก์มาให้สามารถอ่านได้หรือว่าแก้ไขได้อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็มีภาพ ดูซิถ้าครูเข้าไปดูนะคะนักเรียนพอครูคลิกเนี่ยถ้านักเรียนแชร์มาถูกครูสามารถเปิดเข้าไปดูแล้วก็เห็นได้ตรงนี้นะ ครูก็จะดูได้นะคะครูก็จะเปิดได้นักเรียนเห็นได้เห็นของนักเรียนเรียบร้อยนะคะ โอเค ยังไงก็นักเรียนก็ทำงานส่งมาเนาะ จะได้ให้คะแนนดีๆนะคะ ถ้าใครทำครบแบบนี้ให้เต็มเลยค่ะโอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ